ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาวัดสิงห์ ในสังกัดสำนักงานธ.ก.ส.จังหวัดชัยนาท ธนาคารของรัฐ สังกัดกระทรวงการคลัง ให้บริการครอบคลุมอำเภอวัดสิงห์ จำนวน 7 ตำบล บริหารงานโดย จ่าเอกจรินทร์ จันปาง ผู้จัดการสาขาวัดสิงห์ มีพนักงานรวม 15 คน อาคารสำนักงานสูง 2 ชั้น ด้านหน้ามีป้ายตราสัญลักษณ์ธนาคาร สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ติดถนนสายหลัก มีระบบขนส่งสาธารณะที่สะดวก สามารถเดินทางด้วยการโดยสารรถประจำทาง รถยนต์ และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล มีช่องทางจอดรถสำหรับผู้พิการ ห้องน้ำ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการและผู้พิการ ธ.ก.ส.สาขาวัดสิงห์ เปิดให้บริการอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 15:30 น.โดยไม่มีหยุดพักเที่ยง เปิดทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ โดยมอบหมายให้พนักงานจัดสรรเวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน เพื่อบริการด้านการเงินการธนาคารอย่างต่อเนื่อง การบริการด้านเงินการเงินของธนาคาร และงานบริหารทั่วไป ณ พื้นที่สำนักงานชั้นหนึ่ง บริการรับฝากเงิน ถอนเงิน โอนเงิน เปิดบัญชี ทำบัตร ATM ธ.ก.ส. เอโมบาย ขึ้นรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล รับชำระบิล รับชำระหนี้ รับปรึกษาปัญหาทางการเงิน งานบริหารทั่วไป เช่น การรับจำนอง การยืม การไถ่ถอนเอกสารสิทธิ์ การติดต่อประสานงานส่วนงานภายนอก บริการลงทะเบียนยืนยันตัวตน โครงการสวัสดิการแห่งรัฐ การบริการงานพัฒนาธุรกิจ ณ พื้นที่สำนักงานชั้น 2 บริการด้านสินเชื่อ งานนโยบายรัฐ และรับปรึกษาปัญหาหนี้นอกระบบ เปิดให้บริการตั้งแต่ 8:30 น.จนถึงเวลา 16:30 น.ทั้งภายในและนอกสำนักงานตามจุดนัดพบ ลูกค้าสามารถใช้บริการได้โดยหยิบบัตรคิว และนั่งรอรับบริการ สำหรับพื้นที่ภายในและภายนอกอาคาร มีการจัดให้มีพื้นที่สีเขียว มีมุมนั่งพักผ่อนภายในและภายนอกอาคาร จัดทำป้ายต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาใช้บริการ เช่น ป้ายบอกทิศทางไปยังจุดบริการต่างๆ ป้ายประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารภาครัฐ และธนาคารยังมีป้ายเตือนต่างๆ เพื่อป้องกันอันตราย และแจ้งเตือนให้ผู้ใช้บริการทราบ มีพื้นที่จอดรถสะดวก แยกประเภท รถจักรยานยนต์ รถยนต์ และพื้นที่จอดรถเข็นผู้พิการ การบริการห้องน้ำ มีการแยกห้องน้ำชายหญิง และผู้พิการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานสำหรับห้องน้ำผู้พิการ ภายในมีสัญญาณเสียงขอความช่วยเหลือ ราวจับพยุงมีทางลาด และประตูสำหรับผู้พิการ การดูแลรักษาความสะอาดให้อยู่ในสภาพดี สะอาดพร้อมใช้งานตลอดเวลา มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีถังขยะแยกประเภท สามารถแยกขยะก่อนทิ้ง เพื่อลดอันตรายจากสารพิษปนเปื้อนได้ และมีถังขยะสำหรับผู้พิการด้วย การออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้ใช้บริการ โดยเฉพาะบุคคลที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เช่น ผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีทางลาดจุดจอดรถเข็น ที่พักคอย และช่องบริการพิเศษ มีการจัดวางเอกสารให้บริการเป็นระเบียบ จัดเตรียมอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการ เช่น น้ำดื่ม บริการอินเทอร์เน็ตฟรี Wi-Fi จุดชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ มีระบบบัตรคิวอัตโนมัติ เพื่อจัดลำดับการให้บริการตามมาตรฐานที่ธนาคารกำหนด การติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงสว่างที่เพียงพอ มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ระบบเครื่องแจ้งอัคคีภัย ระบบแจ้งโจรกรรม และระบบกล้องวงจรปิดทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน มีแผนบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ BCP และทบทวนอย่างต่อเนื่องทุกปี ในกรณีที่มีภาวะฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติต่างๆ มีการประเมินความต้องการและความคาดหวังต่อการบริการของลูกค้า และประเมินความพึงพอใจผ่านระบบ QR Code กำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ โดยมีการติดเครื่องหมายแสดงไว้ชัดเจนว่าเป็นเขตปลอดบุหรี่ที่สำนักงานและพื้นที่โดยรอบ มีการจัดการข้อร้องเรียนโดยมีการรับฟังข้อคิดเห็นของลูกค้าและตอบสนองข้อร้องเรียนทั้งช่องทางออนไลน์และช่องทางปกติ ให้คำปรึกษาปัญหาหนี้นอกระบบ และออกให้บริการถอนเงินฝากนอกสถานที่สำหรับผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุ นอกจากนี้ธนาคารมีการจัดสรรอัตรากำลังพนักงานเพื่อให้บริการได้อย่างเพียงพอ มีมาตรการประหยัดพลังงานและสิ่งแวดล้อม มีการบูรณาการเชื่อมโยงข้อมูลจากส่วนงานเพื่อนำมาใช้ในการปฏิบัติงานในหน่วยงานได้แก่ กรมการปกครอง กรมบังคับคดี บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ กรมธนารักษ์ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร การพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ มีการอัปโหลดจัดเก็บข้อมูล หลักประกัน และสัญญาเงินกู้ในรูปแบบดิจิทัล มีการให้บริการเชิงรุก สะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงการบริการได้ง่าย ด้วยระบบตอบรับอัตโนมัติ ผ่าน Messenger บน Facebook Fanpage ธ.ก.ส.บริการด้วยใจ สาขาได้จัดเก็บข้อมูลความพึงพอใจ ผ่านระบบ QR Code ทุกสิ้นไตรมาส ผลลัพธ์ความพึงพอใจคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 5 ซึ่งสูงกว่ามาตรฐาน ความสะดวกในการติดต่อมีช่องทางการให้บริการที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้รับบริการประทับใจ ในการให้บริการ 5 ช่องทาง ได้แก่ ช่องทางปกติ ช่องทางเชิงรุก ช่องทางออนไลน์ ช่องทางหน่วยงานภายนอก และคอลเซ็นเตอร์ ธนาคารนำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการโทรศัพท์มือถือ A-Mobile A-Mobile Plus และตู้ฝากเงินถอนเงินอัตโนมัติ เพื่อช่วยให้ธุรกรรมทางการเงินง่ายสะดวก มีการติดตามสถานะการให้บริการ ธ.ก.ส.วัดสิงห์ มีผู้ใช้บริการเงินฝากออมทรัพย์จำนวน 20,007 ราย เป็นผู้ใช้บริการออนไลน์จำนวน 14,873 ราย คิดเป็นร้อยละ 74.34 ธ.ก.ส.สาขาวัดสิงห์ มีความพร้อม มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนางานด้านการบริการให้มีประสิทธิภาพ ควบคู่กับการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อให้ผู้ใช้บริการได้รับความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย เกิดความประทับใจ พึงพอใจ และพัฒนาไปสู่ศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center ที่มีคุณภาพต่อไป